คนเนี้ยตัวหาเรื่อง
นี่ตัวหาเรื่องเลยเหรอ
คนเนี้ยตัวหาเรื่องเลยนะคะ คุณค่อมชวนชื่นค่ะ สงสัยตอนเด็กๆหลังค่อมใช่ไหม
ครับตอนนี้ค่อมหนักกว่าเก่าอีกครับ
เอาเลยคนแรกคุณค่อมชวนชื่นค่ะ อ่ะคนสุดท้าย
นั่นแหละฝ่ายปอบ เฮ้ยใครล่ะ
คุณค่อมชวนชื่นค่ะ
ต้องถามเขาเนี่ยกระสือมาพัดปอบมันยังไงรู้ไหมรู้เรื่องกับเขาไหมฮะ
ก็ฟัดอยู่กับเขาเนี่ยทั้งเรื่องเลยครับ
พี่ค่อมครับได้ไม่ได้ครับ
ผมมั่นใจว่าได้ครับ
โอ้โห
อ้าวคุณค่อมผมว่าได้ครับได้อีกด้วย
คุณค่อมได้หรือไม่ได้ความคิด
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
แต่ไม่ได้ให้แข่งคนเดียวเพราะฉะนั้นหมายปองกันไว้ให้ดี
มองไว้แล้วครับมองไว้เลยครับ ไป
ไปแล้วเอาเร็วเร็วเอาเร็ว
ประหนึ่งว่า ทางด้านนี้เขาไม่รู้เรื่องเลยครับเขาไม่รู้เรื่องด้วยเลยเขาจะมาทางนี้แล้วโดนดันมานี้ได้ยังไงไม่รู้เลย
หมอนตอนผ้า
ค่อมนั่งรถ
ได้
หัก
ตอนผ้าลูกกระตายมาข้างหลัง อ้าว
เดี๋ยว
ตุ๊กตา
มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ
รอบแรกแล้ว
โดนตั้งแต่รอบแรกเลยเหรอ
ยังไม่รู้เราโดนต้องวิ่ง
กับพี่เทพชวนร้อง
ระวังจะถูก
คุณโหน่งเดินปรีเข้าไปหาทันที
คิว ตรงไหนที่กูเหมือนเนี่ย คิด
แม่และด้วยสปิริตนักแสดงครับคุณค่อมก็ยอมเล่นกับเราแต่โดยดี และเพื่อให้สมจริงคุณเท่งเริ่มเจิมหน้าผากครับ แต่ถ้าทางจะเลยเถิดไปนิด
ไอ้แท่ง เขาเจิมแค่หน้าผากไม่ใช่กลางกะโหลก บ้าว่ะ
ให้เป็นอิคุซังนิดหน่อยแล้วก็ทำเป็นเรื่องมากเฮ้ย
กูเห็นแล้วกูไม่ตาย
คุณค่อมแกไหวตัวทันครับไม่ยอมตายง่ายๆกลัวต้องดื่มน้ำคืนชีพเอาละสิคุณค่อมไม่รู้มาก่อนนะครับว่าจะมีการลงโทษแบบนี้ด้วยโชกุนลงมือประหารเองเลยเดี๋ยวมาดูว่าอีคิวสั่งโดนประหารจะเป็นยังไง
ไม่บอก
โอ้ยคุณค่อมร้องจากเลยครับประทับแรกเนี่ยแกนึกว่าเป็นของร้อนครับ
บ้าเปล่าโคตรร้อนเลย
โอ้โหถึงกับหลุดปากเลยครับว่าของร้อน จริง ๆ แล้วมันแช่น้ำแข็งเย็นเจี๊ยบต่างหากละคุณค่อม
ตอนนี้คะแนนเท่ากัน
เข้ากันอยู่
อยู่ที่คุณเท่ง
คุณเท่งกับคุณค่อมนี่แหละ
ถ้าสองก็ชนะไปเลยนะ
โอ้มีเตี้ยอุ้มค่อมเท่งอุ้มค่อมบอดอุ้มโอ้
สู้เว้ย
เดี๋ยว
โว้ยโว้ยอะไรโว้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราพี่น้องกันสมาธิไงแบบนักกีฬา
พวกเดียวกัน
เออสู้สู้สู้
อ้าว
นักก็มาบอกสู้สู้สู้โว้ยโว้ยโว้ยอะไร
นักกีฬาทีมชาติเขาทำอย่างนี้ไงเฮ้ยอะ
ฟันฟังหัวเลยเดี๋ยว
โอ้แล้วจะรอดไหมเนี่ย
3 ลูกพอ
ระวังฟันเฉาะกันเองอะ
ไปไป
พอครับ